I think about the moments we spent. I just want you to be.
ณโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีพื้นที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองเป็นอย่างมาก มีบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนเพียงไม่กี่คน จนมาถึงวันหนึ่ง ได้มีครูเข้ามาบรรจุในโรงเรียนแห่งนี้หนึ่งท่าน และเมื่อถึงเวลาเข้าสอน
กินอะไรดีวันนี้ กินอะไรดีวันนี้
ไม่กินไม่กิน
อ๋อไม่กินเฮ้ยครูมาแล้วครูมาแล้ว
มาแล้วผมเหรอ
สวัสดีค่ะนักเรียน ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ครูชื่อครูพรสุดานะคะ หรือว่าครูด้านะคะ ครูก็เพิ่งย้ายเข้ามาปีนี้เป็นปีแรกนะคะ แล้วก็จะเป็นวันแรกของการสอนนะคะ ครูจะมาสอนในวิชาภาษาไทยนะคะ ครูห้องพักครูของครูอยู่ชั้น2นะคะนักเรียนรู้จักกันดีแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ครูก็อยากรู้จักนักเรียนครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ คนแรกเลยค่ะ เริ่มแนะนำตัวได้ค่ะ
ชื่อนาค่ะ
คนต่อไปค่ะ
ทรายค่ะ
คนต่อไปค่ะ
ป้ามค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็รู้จักกันแล้วนะคะ มีอะไรสงสัยถามครูบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ วันแรกเราก็จะมาแบบเริ่มเรียนแบบซอฟต์ๆเบาๆกันก่อนนะคะ เรื่องของโครงสร้างประโยคนะคะ ใครพอรู้บ้างไหมคะว่าโครงสร้างประโยคมีอะไรบ้างค่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างมาก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างมาก่อนตั้งใจเรียนค่ะ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างมาก่อนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนบอกโครงสร้างของประโยคมานะคะ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออใช่เหรอ ใช่ใช่กี่บาทกี่บาท
ซื้อไว้ยังไม่ซื้อมัน
รจนา อ่านค่ะ
แมวกินปลา
ปาล์มรู้ไหมคะว่าแมวเป็นอะไรคะ
เป็นสัตว์ค่ะ
เป็น
เป็นสัตว์หรือเปล่าครู
เป็นส่วนใดของประโยคคะ
เออเป็นอยู่ข้างหน้าค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ แมวเป็นส่วนใดของโครงสร้างประโยคคะ
อ๋อ น่าจะ ประธานหรือเปล่าคะ
โอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ
ประธานคณะรัฐมนตรีอะค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ประธานคำนำหน้านะคะ
อ๋อค่ะ
ต่อไปทรายกินอะไรคะนี่คืออะไรคะ
กินค่ะ
ไม่ใช่ กินเป็นคำอะไรคะ
อะไรคะ
แม่ครูบอกแล้วให้ตั้งใจเรียน
กรรมค่ะ
ไม่ใช่ ไหนมีใครสามารถช่วยตอบเพื่อนได้บ้างคะ
อ๋อกิยาค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไป รจนาปลาเหรอคะ เป็นอะไรในโครงสร้างของประโยค
อ๋อ ปลาเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะ
ไปอยู่กับปาล์มเลยค่ะ ไม่ได้นะคะแบบนี้ ตั้งใจเรียนหน่อยค่ะ เอาดีๆปลาเป็นอะไรคะ
กรรมค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นโครงสร้างของประโยค แมวกินปลา แมวคือประธาน กินคือกริยาคือการกระทำนะคะ ส่วนปลาก็คือเป็นกรรมเพราะถูกแมวกิน เป็นอาหารของแมวนะคะ ต่อไปนะคะ ครูก็จะมีเหลือเวลาประมาณอีก5 นาทีนะคะ ครูก็จะฝากนักเรียนเรื่องของการบ้านนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ไปแต่งประโยคมาคนละ5ประโยค แล้วก็พร้อมบอกโครงสร้างของประโยคมานะคะ ส่งในคาบพรุ่งนี้โอเคไหมคะ
ไม่โอเค
ถึงแม้ว่านักเรียนจะไม่ได้อยู่ในโอวาทของครู แต่ครูก็มีความมานะอดทน ที่จะอยู่และสอนศิษย์ให้ดี ไม่ว่าครูจะต้องเจอปัญหาอะไร ครูก็พร้อมที่จะรับมือเสมอ วันต่อมา ในขณะที่คุณครูกำลังสอนอยู่ นักเรียนก็ไม่มีทีท่าที่จะสนใจครูเหมือนเดิม แต่ครูก็ยังทำหน้าที่ของครูให้ดีต่อไป และได้สั่งงานไว้หนึ่งอย่าง
ทำไมไม่รู้จักเคารพกันเลยนะ
ครูขาครูขา
หัวแตกค่ะ ครูขา
โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บอะไรอ่ะ
ครูค่ะครูดูหน่อยไป
เจ็บ
วันต่อมา ครูก็ได้ออกไปทำธุระในเมือง และได้นัดเจอกับเพื่อนอีกโรงเรียนหนึ่ง
เฮ้ยครูยา
เอ้าครูด้า
เอาครูฉันจะมีเรื่องปรึกษาสักหน่อยล่ะ
ได้สิ มีอะไรว่ามา
พอดีว่าฉันสอนนักเรียนห้องม.2อ่ะฉันสอนตั้งแต่คาบแรกเขาไม่เคยทำความเคารพฉันสักคาบเลยฉันรู้สึกว่าเหนื่อยใจคิดอยากจะลาออกทุกวัน
อืมครูด้าใจเย็นๆ เด็กวัยนี้เขาเป็นวัยที่กำลังซน เขาอยากรู้อยากเห็นเขากำลังซนอยู่ เราค่อยๆสอน ค่อยๆขัดเกลาเขาไปเรื่อยๆ คอยสอนสิ่งดีๆ เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เขา เดี๋ยววันหนึ่งเขาก็ซึมซับแล้วก็เคารพเราเอง
ใช่ฉันก็หวังแบบนั้นแหละเพราะฉันสอนทุกคาบไม่มีแม้แต่สวัสดีค่ะขอบคุณครับไม่มีเลยฉันละเหนื่อยใจหวังว่าคาบหน้าเขาคงมีความเคารพฉันบ้างนะฉันละท้อทุกวันเลยสั่งงานไปทุกคาบไม่เคยจะส่งตรงเวลา
ใช่ครูด้าก็ต้องอดทนแล้วก็คอยบอกเขาว่าสิ่งนี้เราควรทำนะสิ่งนี้เราไม่ควรทำนะก็คือใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆบอกเขา
โอเคขอบใจมากนะ
อืมอดทนนะ
จ้าขอบคุณใจจ้า
นี่รจนาเธอทำการบ้านของคุณครูแปะหรือยังอ่ะ
อ๋อ วันนี้เราทำมาแล้วเธอล่ะทราย
เราก็ทำแล้ว ฉันก็เสร็จแล้วพอดีว่าฉัน
ฉันก็เสร็จแล้ว
เป็นเด็กที่ดีนิดนึงอ่ะ
เออวันนี้มีความตั้งใจเรียนนิดนึง
ไอ้ส่งเลยเดี๋ยวฉันเอาไปส่งเองอ่ะมาฉันเลยมา
โอเคโอเคเก็บรวบรวม
โอเค
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเรียนกับครูรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อสนุกดีค่ะ
โอเค การบ้านที่คุณครูสั่งไปพวกเธอก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะลายมือก็ดีขึ้นครูหวังว่านักเรียนคงเป็นแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับครูก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็จะเป็นการ ทบทวนบทเรียนก่อนสอบกันนะคะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจค่ะ
โอเคค่ะ คาบนี้ก็ครูให้นักเรียนตามอัธยาศัยเลยนะคะทำเอางานค้างขึ้นมาเพราะเป็นสัปดาห์ก่อนสอบนะคะครูก็ไม่มีการบ้านอะไรมาสอนเลยนะคะ
งั้นไปเล่นกันดีกว่าเพื่อนๆชวนครูไปเล่นด้วยไอ้ยคุณครูไปเล่นกับหนูหน่อย
อ่านหนังสือค่ะเอางานค้างขึ้นมาทำนะคะมีเวลาว่างก็ทำการบ้าน โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ